ราศีกันเป็นราศีที่6ของปีโหราศาสตร์และสัญลักษณ์ทางโหราศาสตร์ที่เป็นที่รู้จักกันดีของชาวราศีกันก็คือหญิงพรมจันทร์นะครับชาวราศีนี้เป็นคนฉลาดเป็นคนที่มีความอดทนและอ่อนน้อมถ่อมตนด้วยความที่ดาวพุธเป็นดาวประจำราศีคนที่เกิดในราศีนี้จึงเป็นคนที่คิดเร็วช่างสังเกต และช่างวิเคราะห์ชาวราศีนี้มักให้ความสนใจในรายละเอียดที่เล็กที่สุดนะครับและความเป็นคนที่มีเซนส์ของชาวราศีนี้ทำให้ชาวราศีนี้เป็นราศีที่มีความระมัดระวังมากที่สุดในหนึ่ง าราศีนะครับวิธีการใช้ชีวิตของชาวราศีกันนะครับทำให้มั่นใจได้เลยว่าไม่มีทางที่จะพลาดโอกาสชาวราศีกันมักเป็นคนอ่อนโยนตแต่ก็มีความระมัดระวังสูงอีกด้วยนะครับสวัสดีกัละยาณมิตรทุกท่านนะครับเคยสงสัยไหมว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเทวดาประจําตัวที่คอยคุ้มครองเราอยู่กำลังจะดนบันดาลหรือ ส่งสัญญาณให้ชีวิตเราเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในด้านใดบ้างการเปลี่ยนแปลงนั้นจะนำพาความสุขนำพาความสำเร็จหรือการเติบโตแบบก้าวกระโดดมาให้เราหรือไม่วันนี้เราจะมาเปิดไพ่เพื่อไขปริศนาไปพร้อมๆกันนะครับขอให้การ,รยาณมิตรตั้งจิตอธิษฐาน ถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือแล้วเลือกไพ่ที่ท่านมีความรู้สึกผูกพันนะครับมีทั้งหมด2องกองให้ตั้งจิตแล้วเลือกมา1นึ่กองนะครับจากหมายเลขหนถึงหมายเลขสอเมื่อท่านเลือกได้แล้วมารับฟังคำทำนายได้เลยนะครับเราจะมาดูกันในคำทำนายของไพ่กองที่1น,นะครับ ไพ่กองที่1คือ The h ไฮโ r o ฟน Fan นะครับสำหรับกาลยานมิตรที่เลือกกองที่1ยินดีด้วยนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวท่านกำลังโดนบันดาลความมั่นคงทางด้านการเงินให้เกิดขึ้นกับชีวิตท่านนะครับท่านจะมีช่องทางหาไรายได้ใหม่ๆเข้ามาหรือโครงการที่เคยหยุดจะเริ่มเดินหน้าทำเงินได้อย่างชัดเจน ถือเป็นการปลดล็อกพันธนาการทางด้านการเงินที่เคยมีหนี้สินหรือทำให้ท่านสามารถเก็บออมและมีอิสระทางด้านการเงินได้อย่างก้าวกระโดดนะครับคำแนะนำจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวท่านนะขอให้จงกล้าที่จะลงทุนในสิ่งที่ท่านเชี่ยวชาญและบริหารจัดการการเงินอย่างมีสติ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคอยเปิดทางให้แต่การลงมือทำอย่างเป็นทางการอย่างต่อเนื่องจะเป็นสิ่งที่ประคับประคองความสำเร็จให้เกิดขึ้นนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังโดนบันดาลความก้าวหน้าเกี่ยวกับหน้าที่การงานและธุรกิจที่ท่านทำอยู่การเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับตำแหน่งงานหน้าที่การงานหรือองค์กร จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นท่านอาจจะได้เลื่อนชั้นหรือได้รับมอบหมายโปรเจกต์งานสำคัญที่นำมาซึ่งชื่อเสียงและความสำเร็จธุรกิจก็จะมีการขยับขยายได้หุ้นส่วนที่ดีหรือได้ลูกค้ารายใหญ่ที่จะเข้ามาซื้อเข้ามาดิวทำให้เกิดรายได้ก้อนโตนะครับคำแนะนำ จงมีความรับผิดชอบและขยันขันแข็งเป็นพิเศษในช่วงนี้เพราะความสำเร็จครั้งใหญ่กำลังรอท่านอยู่อยู่ที่ความขยันนะครับความขยันคือสะพานที่เชื่อมบุญกับการเปลี่ยนแปลงที่ดีให้ท่านได้ในสิ่งที่ท่านปรารถนานะครับขอให้ท่านสู้และมีกำลังใจเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังช่วยผลักดันให้เกิดรากฐานในชีวิต ท่านมีโอกาสในการซื้อในการสร้างบ้านในการซื้ออสังหาริมทรัพย์หรือสินทรัพย์ต่างๆที่มีความมั่นคงนะครับในชีวิตนี้นอกจากสิ่งที่ท่านมุ่งหวังเอาไว้แล้วการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับความสัมพันธ์จะดีขึ้นด้วยนะครับ <ST> <S <S เช่นอาจจะมีการมั่นหมายได้มีการพูดคุยถึงเรื่องอนาคต และได้สมรสได้แต่งงานในปในต้นปีหน้านะครับสำหรับคนที่มีแฟนข้อควรพิจารณานะครับก็ขอให้พิจารณาทุกๆโอกาสที่เข้ามาอย่างรอบคอบให้ใช้สติในการตัดสินใจในเรื่องใหญ่ๆใ,ในชีวิตให้มากๆนี่ก็คือคำทำนายของท่านที่เลือกไพ่กองที่หนะครับต่อไปคือคำทำนายสำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่สอง ไพ่กองที่สองนี้คือ Temp e r a n น e นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่กองนี้ในอดีตที่ผ่านมาความสัมพันธ์ของท่านอาจจะไม่แน่นอนหรือเปล่าอาจจะมีอะไรที่ผิดเพี้ยนไปไหมดังนั้นแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวท่านกําลังดลนบันดาลในการปลดเราะความสัมพันธ์ให้กับท่านนะครับความสัมพันธ์ที่เป็นพิษนะครับกำลังจะสิ้นสุดลง อะไรที่มันไม่ใช่มันก็จะมีเหตุให้ออกไปจากชีวิตนะครับหรือท่านจะได้รับการเยียวยาให้จิตใจดีขึ้นหากที่ผ่านมาท่านมีความเศร้าหมองมีความโศกเศร้าเสียใจกับคนรักที่ทิ้งเราไปนะครับหรือมีเหตุให้ต้องห่างไกลให้ท่านกลับมารักตัวเองให้มากให้เชื่อในวงจรในเส้นทางของชีวิตให้เชื่อในบุญและกรรม ถ้าเกิดว่าคู่กันแล้วก็ไม่แค้วคลาดกันแต่ถ้ามีเหตุให้ต้องจากก็ต้องยอมรับในความเป็นจริงว่าเวลาของเรากับเขานั้นมันอาจจะสิ้นสุดเพียงเท่านี้และสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะช่วยให้กำลังใจให้ท่านได้ก้าวผ่านความสัมพันธ์ที่แย่ๆนั้นออกมาให้กลับมารักตัวเองได้แล้ว ให้นึกถึงคนรอบข้างที่เขายังรักเราเช่นครอบครัวเป็นต้นนะครับเมื่อท่านได้รับสารจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในคลิปนี้ขอให้ท่านค้นพบและนำพาความสุขของตัวเองให้เจอในเร็ววันนะครับคำแนะนำให้ท่านจงกล้าที่จะตัดคนที่ฉุดรั้งท่านไว้กล้าที่จะตัดคนที่คอยขวางความเจเริญของท่านและ กล้าที่จะให้อภัยคนที่เขาทำไม่ดีคนที่เขาทิ้งเราไปก็ขอให้จบให้สิ้นให้ไปทำบุญปล่อยปลาให้มากกว่าอายุตัวเองสักหนึ่งตัวแล้วตั้งจิตอธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่านับแต่นี้จะขอเริ่มต้นชีวิตใหม่จะขอรักตัวเองให้มากๆนะครับและข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่อไปคือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังพยายามผลักดันช่วยเหลือท่านให้ตื่นรู้ทางจิตใจอย่างเต็มที่ท่านจะมีความชัดเจนในเส้นทางชีวิตมากขึ้นอย่างที่ท่านไม่เคยมีมาก่อนความสามารถและพรสวรรค์ที่ซ่อนอยู่ของท่านจะถูกเปิดเผยออกมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังดลบรรดาลให้ท่านหลุดพ้นจากความกลัว ความกังวลหรือความเชื่อกเก่าๆที่จำกัดความสามารถของท่านคำแนะนำเพิ่มเติมจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้ท่านฝึกสมาธิเจริญสติเพื่อที่จะสามารถเชื่อมต่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์กับเทวดาประจำตัวนะครับเพราะพวกท่านเหล่านั้นคอยอยู่รอบตัวท่านคอยฟังเสียงท่านอยู่ เมื่อท่านอ่อนแอท่านร้องไห้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านรับรู้ท่านจึงสื่อมาถึงคลิปนี้ขอให้ตัวของท่านเองนะครับที่กำลังเศร้าหมองใจให้ตื่นรู้และเริ่มต้นชีวิตใหม่นะครับการตื่นรู้และเริ่มต้นในชีวิตใหม่นี้หมายถึงว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์แนะนำให้ท่านเปลี่ยนแปลงไปสู่ การที่จะจมปลักกับความเศร้ากับเหตุการณ์เดิมๆแต่ให้เปลี่ยนแปลงไปสู่การดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีขึ้นนะครับรับประทานอาหารให้ครบ5้าหมู่รักตัวเองให้มากๆแล้วหาเป้าหมายใหม่ในชีวิตพยายามสร้างแรงบันดาลใจเริ่มต้นการออกกำลังกายบริหารจัดการเรื่องที่มันค้างคาใจ ให้ตั้งเป้าหมายเล็กๆอย่างน่นอๆว่าภายในปีนี้ภายในก่อนสิ้นปีนี้จะกลับมามีความแข็งแรงในเรื่องของระบบทางเดินหายใจจะวิ่งได้เร็วขึ้นจะเดินได้เยอะขึ้นเป็นต้นนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ฝากเตือนย้ำท้ายว่าอย่ามองข้ามการพักผ่อนและการดูแลจิตใจเพราะร่างกายคือวิหารของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่คุ้มครองท่านอยู่ท่านาเข้าใจว่าในช่วงที่ผ่านมาตัวคุณน,นั้นเจ็บปวดกับสิ่งที่มันผ่านเข้ามาในชีวิตก็ขอให้กลับมาที่บ้านของตัวเองนั่นก็คือการดูแลกายใจให้ดีนะครับ